สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับตอนมาพบกับผมตามเคย นายหมูกี้รีวิวนะครับผมเอาวันนี้ผมมีรถกระบะตอนเดียว Space Cab เอ้ย Single Cab เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมนะนั่นก็คือเจ้า All New lSUZU D-Max นะครับผมนะเป็นตัว สองพันห้า ปี สองพันสิบสี่ ตอนเดียวนะครับนะใครหารถกระบะตอนเดียวในงบราคา สามแสน กลางๆ ไว้ใช้งานดูต้องจัดเลยคันนี้ผมบอกแล้วว่ารถได้โครงสร้างบางเดิมนะครับคันนี้ผมได้ไปทำการบริการขัดสีให้ใหม่เลยนะครับผมนะเพราะว่าสีเนี่ยจะได้ดูสวยเงาวับๆนะครับผมนะรถคันนี้เป็นรถมือเดียวเป็นรถบ้านมือเดียวใช้งานเลยครับมามาดูส่วนเรื่องฝากระโปรงครับผมนี่ เนี่ยขอไปยังเดิมๆนะครับผมนะนี่ยังปังๆเลยเห็นไหมส่วนนี้ไม่มีการทำสีนะครับผมนะมีแต่ขัดสีมาเห็นไหมเดิมๆมาดูเรื่องของภาษีกันบ้างครับผมภาษีหกหกครับผมสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกภาษีเลขทะเบียนครบพร้อมโอนครับผมนะ นี่ พร้อมป้ายขาร้านเก่งรถบ้านนะครับท่านไหนสนใจติดต่อก็เบอร์เบอร์นี้ก็ได้นะครับผมนะอ่ะมาดูเรื่องของยางกันบ้างครับผม ยางเป็นยางกระทะนะครับนะกระทะเดิมแท้จากโรงงานเลยตัวนี้เป็นขอบสิบห้านิ้วนะครับนะดอกยางก็ยังโอเคอยู่นะครับลึกๆอยู่ยังลึกอยู่นะครับ ให้ดูครับผมช่วงล่างกันไปเลยนี่ ช่วงล่างคัสซีสวยนะให้ดูคัสซีตัวนี้ครับผมนี่ คัสซีสวยนะครับมาเดี๋ยวก้มไปดูครับผม เห็นไหมรอยพวกนี้ตะเข็บเดิมนะครับชายขอบเนี่ย เห็นไหมครับนี่ช่วงล่างคัสซีสวยนะครับไม่มีการตัดหรือต่อหรือเจียแต่งนะครับคันนี้เดิมๆเป็นรถเดิมๆเลยนะครับนี่แล้วก็ไปรถแถวนครพนมนี่แหละเจ้าของเก่าเขาเป็นคนนครพนมแต่ว่าเขาไปออกรถอยู่ที่มุกดาหารนะครับผมนะก็เลยได้ไปป้ายทะเบียนมุกดาหารนะครับคันนี้ เอามาดูเรื่องของภายในภายในแผงประตูสวยงามครับผมแผงประตูสวยงามแล้วก็ภายในคอนโซลพวกนี้ภายในสวยดูดีนะครับผมนะเป็นรถตอนเดียวเบาะได้เป็นเบาะหุ้มหนังเลยสภาพยังดูโอเคนะครับสภาพดูดีมีระดับนะครับ อามาดูเรื่องของซีมาเรื่องของ เม็ดอาร์ตัวรถกันบ้างครับว่าเป็นยังไง นี่ การันตีแล้วว่าโครงสร้างตัวถังได้เดิมนะครับนะเห็นไหมครับ หมุดเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีคว่ำไม่มีปี้นนะครับผมนะบอกตรงๆเลย ไม่มีคว่ำไม่มีปี้นนะครับการันตีเลยเดิมๆแท้จากโรงงานเลยครับนี่เห็นไหมนี่ คุณเห็นใช่ไหมครับเม็ดอาร์คนี่คือรอยแขนกลจากโรงงานนะครับผมนะน็อตแก้มข้างฝั่งนี้เดิมนะครับผมนะไม่มีการขยับ นะครับผมนะเดิมแท้จากโรงงานเลยครับผมรีวิวแบบตรงๆให้ฟังเลยนะครับนะรีวิวชัดเจนและตรงไปตรงมาเผื่อคุณผู้ชมซื้อไปคุณผู้ชมดูไปนะจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้นกว่าเก่านะครับผมนะนะ ตบยางเข้าก่อนโอเคครับผม อ่ะ ไม่ค่อยรีวิวรถตอนเดียวเท่าไหร่นะครับผมนะนี่ นี่เห็นไหม ฝากระโปรงแบบไอโซกระบะตัวนี้เดิมๆเลยนี่ เดิมๆนะครับนี่ บางๆเดิมๆนะครับนี่น้ำบางเดิมๆอ่ามาดูทรงนี้กันบ้างครับผม นะโอเคนะครับทรงนี้ทรงสวยทรงดีนะครับนะเป็นรถตอนเดียวที่น่าใช้งานมากisuzuตัวนี้ใครหา D-Max All New รุ่นนี้มาใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับสายบรรทุกเนี่ยสายบรรทุกนี่ต้องจัดเลยเพราะตัวนี้ได้เครื่องสองพันห้าแล้วก็เป็นน้ำมันด้วยนะครับนะตัวตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมนะอ่ะ นี่กระบะอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับผมนะไฟท้ายอาจจะมีแตกตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ถ้าว่าถ้าไม่ชอบเดี๋ยวผมจะบริการเปลี่ยนให้เปลี่ยนเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่เลยนะครับผมนะ นี่เดิมๆนะครับ เอาแล้วก็มาดูเนื้อของคันซีกันบ้างครับผมก็ดูคันซีเนี่ย ชายขอบนี่พวกนี้เดิมนะครับผมนะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยเห็นไหม เนี่ยโอเคนะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะแต่ที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาอยู่ที่ เขาเป็นคนนครพนมนี่แหละแต่ว่าบ้านเขามาติดกับมุกดาหารก็เลยไปออกรถอยู่ที่มุกดาหารผม ก็ป้ายทะเบียนร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะคันซีมาดูคันซีกันบ้างครับ โอ้โหคันซีสภาพสวยงามครับผมไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกร่อนนะครับผมนะคันซีสวยนะครับรถช่วงล่างแบบสวยงามมากนะครับคันนี้นี่ใครซื้อซื้อไปนี่คือพร้อมบรรทุกได้เลยนะครับนะ ฝาเปิดแบบสุดคลาสสิกแบบ original มาเลยครับนี่ จะเป็นแบบพวกสมัยแบบ ที เอฟ อาร์ อะไรพวกนี้อยู่นะครับนะแบบรุ่นรุ่นปู่เขาอ่ะ อ่ะ มาดูเรื่องของฝาท้ายกันบ้างครับผม โอเคนะครับเดิมๆหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะโลโก้ต่างๆอยู่ครบเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับผมไล่มาเลยนี่ครับเดิมๆนะอ่ะเดี๋ยวเปิดพื้นร่องกระบะให้ดู ร่องกระบะสวยนะครับรถไม่ค่อยมีการบรรทุกหนักเท่าไหร่อาจจะมีการบรรทุกใช้งานบ้างเพราะว่าอะไรเป็นรถตอนเดียวนะครับนะรถตอนเดียวรถตอนเดียวเขาซื้อมาใช้งานอยู่แล้วล่ะ นะครับนี่เดิมๆแต่ว่าการันตีเลยว่าด้านท้ายเดิมๆนะครับไม่มีการโดนสอยท้ายมาแน่นอนครับผมนี่ เห็นไหมครับนี่โลโก้ต่างๆ แอล อาร์ หมดหมดนี่คือสวยนะครับเดิม แม็กสภาพแม็กไอเนอร์คือสภาพสวยดูดีนะครับนะสภาพองค์ประกอบรวมๆก็ยังดูดีนะครับ อ่ะเรามาดูส่วนอื่นกันเลยนะครับนี่ทรงสวยทรงดีนะครับรถทรงสวยทรงดีมีเสน่ห์ไม่มีการชนหนักหรือพลิกคว่ำไปทั้งสิ้นนะครับนะเห็นไหมรถทรงอะไรพวกนี้เดิมเดิมปังๆนะครับเนี่ย โอเคเลยนะครับคันซีสวยนะครับคันซีสองฝั่งสวยนะครับโอเคครับผมนะ ก็ไปอย่างไปปังๆเลยนะครับท่านในสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนะเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอเป็นเบอร์โทรของผมเองนะนายหมูกี้รีวิวนะครับผมนะ ดูแผงประตูกันบ้างครับผม คันนี้จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนะคันนี้ระบบกระจกไฟฟ้าเลยใช้งานได้ปกตินะระบบพวกนี้นี่ ไม่ต้องกังวลนะครับนะเห็นไหม โอเคครับขึ้นลงออโต้ได้ปกตินะครับโอเคครับฝั่งนั้นล่ะ โอเคครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่งไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันใช้งานไม่ได้ถ้ามันใช้งานไม่ได้เสียผมบริการซ่อมให้นะครับนะเรื่องนี้ยินดีให้บริการครับผมนะแล้วก็มาดูส่วนของเรื่องส่วนประกอบตัวรถกันบ้างครับ ส่วนประกอบแก้มข้างน็อตเดิมนะครับน็อตหลืบในเดิมๆเลยนี่ ดูเลยครับนี่ โอเคนะครับน็อตหลืบในเดิมแล้วก็เม็ดอาร์ครีวิวกับรถของผมทุกครั้งผมเก็บเม็ดอาร์คให้ดูทุกครั้งนะครับเพราะว่า หนึ่งแหละเป็นตัวการันตีถึงความหมายถึงความว่ารถเดิมนะครับนะเห็นไหม ให้ดูเลยครับนี่ รอยบีบอัดนี่รอยบีบอัดเดิมจากโรงงานนะครับนี่ หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเดิมเดิม เดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับคันนี้การันตีเลยเห็นไหม นี่หมุดเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมนะอะไรพวกนี้ก็ยังเดิมๆเลย นี่ โอเคครับผมนะ ความดันลมยาง มีมาให้จากโรงงานนะครับนะเวลาคุณผู้ชม เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่รู้แบบว่าเออรถคันนี้เติมลมยางเท่าไหร่นะครับนะให้มาดูสติ๊กเกอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เบาะสวยนะครับผมเบาะสวยบางเดิมเบาะสวยเป็นเบาะหนังเลยคือดีมากนะเป็นเบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายนะครับนะ เนี่ยให้ดูฝั่งนี้ครับผมนี่คันนี้จะได้ฝั่งนี้จะมีแม่แรงมาให้นะครับนะสูงชุดนะครับคันนี้ โอเคครับผมฝั่งนี้เดิมนะครับ เอามามาดูมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันหน่อยนะครับ เลขไมล์คันนี้สองแสนสี่ครับไมล์เดิมไมล์แท้ครับผมการันตีเลย นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ เครื่องเสียงวิทยุจะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกติ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ก็เสียบได้นะครับนะเห็นไหม มีที่เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี มาให้นะครับนะคือไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมเลยนะแบบแบบองค์ประกอบโดยรวมแบบ basic basic คือมีมาให้นะครับนะคันนี้ออปชั่นคือดีมาก นะครับที่ภายในของของของเครื่องของของเขากันบ้างนะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี จี เอส Turbo นะครับใครที่ไม่ชอบเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะกำลังตามหาเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ไว้ใช้งานอยู่ต้องจัดเลยเครื่องยนต์ตัวนี้ แรงประหยัดน้ำมันนะครับนะตัวนี้เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นยูโรยูโรสี่นะครับนะมันจะไม่เหมือนตัว D-Max โฉมแรกนะครับนะ D-Max All New โฉมแรกเนี่ยมันกรองน้ำมันเครื่องมันจะอยู่บนนี้ แต่ว่ารุ่นนี้กรองน้ำมันเครื่องมันจะอยู่แถวข้างลุ่มนะครับนะข้างล่างข้างลุ่มอะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้นะครับนะแต่ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นยูโรสี่นะครับนะเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่ให้ดูสภาพเครื่องยนต์ครับผม สภาพเครื่องยนต์สวยๆนะครับไม่มีไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีสึกไม่มีเยิ้มเลยให้ดูเลยนะครับ ให้ดูคานพวกนี้ซุ้มโซ่พวกนี้เลยครับ เห็นไหมครับนี่ให้ดูดูรีวิวกับผมผมรีวิวชัดเจนนะครับ ให้ดูเลย โอเคครับผมนี่ขี้ดงขี้ดินแดงนี่ก็ยังมีนะครับผมนะ เพราะว่าหนึ่งแหละเราไม่อยากล้างแบบละเอียดไงเราล้างแบบพอประมาณนะครับผมนะเราอยากให้ลูกค้าดูแบบสดๆไปเลย นี่ขี้ดงขี้ดินเต็มเลยนะครับนะเป็นรถของคน local ใช้งานด้วยคันนี้เป็นรถชาวบ้านใช้งานเลยนะครับ เนี่ยระบบเบรกจะได้เป็นเป็นระบบเบรกแบบธรรมดานะครับคันนี้อ่ะโอเคครับอ่ะมาดูส่วนของเรื่องส่วนประกอบตัวรถกันบ้างครับผม น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับนะครับนะน็อตฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการขยับเลย นะครับแล้วก็น็อตแก้มข้างฝั่งนี้นะครับ เดิมนะครับไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีการขยับด้วยนะเห็นไหม เนี่ยการที่เราจะดูว่ารถโดนชนหนักหรือไม่ชนหนักเนี่ยเราดูคานครับผมดูคานพวกนี้เป็นหลัก เนี่ยแม่คานเคาะไปยังแบบยังบางเดิมๆเลยนะ แต่ถ้าโดนชนมาเนี่ยไอ้พวกนี้จะเป็นรูปไม่ค่อยสวยนะครับ แต่เนี่ยรูปเรียบสนิทเลยจากโรงงานนะครับนะน็อตแก้มข้างเดิมนะครับใครทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลย คานหน้าการันตีแล้วว่าคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานครับผมนี่โอเคครับ โอเคครับนี่หม้อน้ำเดิมแท้จากบริษัท isuzu เลยนะครับคานเดิมนี่คานเดิมครับนี่ไม่มีการโดนชนหน้าแน่นอนการันตีแล้วครับว่าไม่มีไม่มีการโดนชนหน้ามาแน่นอนครับผมคันนี้ ครับแผ่นเพจเดิมแท้จากบริษัท isuzu ครับผมหมุดดำเลยจากโรงงาน แล้วก็จะมีพลาสติกแกะ พลาสติกติดบน แผ่นเพจด้วยนะครับนะ template ภาษาทางการเขาเรียกว่า template นะครับนะ เนี่ยเห็นไหมน็อตเดิมนะครับน็อตเดิม น็อตเดิมคานเดิมครับคันนี้การันตีเลยว่ารถเดิม รถได้บางเดิมแน่นอนครับคันนี้ซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับผม น็อตเดิมครับนี่ให้ดูส่วนประกอบคานในครับผม นี่โอเคครับรถสภาพเดิมพร้อมใช้งานนะครับ ฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ความเดิมความเดิมจากโรงงานมีมาให้เครื่องยนต์นะครับผม
เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ
โอเคครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายครับผม แอร์เย็นครับคันนี้แอร์เย็นแอร์หนาวนะ แอร์มีนะคันนี้นะโอเคครับ นะเดี๋ยวปิดกระจกก่อนแป๊บนึง เอาให้ลิงเดี๋ยวเรื่องเครื่องให้ฟังนะครับผม โอเคครับคันนี้รู้สึกว่าจะมีไฟ engine นะ ไฟ engine โชว์นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับ รอบเครื่องอะไรพวกนี้ยังเดินเดินนิ่งเดินเรียบนะครับนะ อ่ะดูหน้าเครื่องของเขากันบ้างครับผม โอเคนะครับคลื่นเดินนิ่งเดินเรียบครับผมระบบสายพานทำงานดีครับ ระบบสายพานทำงานดีครับผม ให้ดูหม้อน้ำครับผม หม้อน้ำเดินนิ่งเดินเรียบนะเออเห็นไหมหม้อน้ำนิ่งๆนะครับ โอเคครับระบบการทำงานดีนะครับเสียงเครื่องดี เครื่องมีควันไม่มีไอมีอะไรพ่นออกมานะครับนะเครื่องฟิตเครื่องแน่นนะครับคันนี้การันตีแล้วว่าเดินทางไกลได้สบายครับเครื่องยนต์ตัวนี้ เราปิดหม้อน้ำกันแป๊บนึง ฟังข้างในก็ฟังข้างนอกดูครับว่าเสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังใส่ไมค์ test ด้วยนะครับนะใส่ไมค์ในการรีวิวด้วยนะครับอ่ะคันนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์กระบะตอนเดียวไว้ใช้งานบรรทุกเดินทางไกลก็สบายนะครับนะได้เป็นรถรุ่นใหม่ด้วยปี สองพันสิบสี่ รถประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับนะใช้งานได้ยาวๆนะครับนะบรรทุกบรรทุกคือสบายได้รถโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับผมนะอ่ะราคาคันนี้ผมขายในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดจับซื้อสดลดได้ครับผมต่อรองกันได้แล้วก็ คันนี้นะครับซื้อไปผมบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีโอนรถให้ฟรีเลยครับแล้วก็ เครดิตดีอนุมัติไวทันใจนะครับนะจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะครับนะร้านผม นะครับถ้าท่านเป็นเกษตรกรเนี่ยจัดไฟแนนซ์กับผมเนี่ยยิ่งออกรถง่ายนะครับผมนะผมช่วยดันทุกเคสให้ผ่านนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ท่านไปทดสอบการขับขี่การขับขี่นิดหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะไปดูกันเลย ก่อนที่จะทดสอบขับนะครับผมขอโปรโมทร้านนิดนึงนะครับผมนะหากสนใจร้านผมร้านผมชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับผมนะตอนนี้รถยนต์มือสองผมมีทั้งเก่าและใหม่เข้ามานะครับนะฝั่งนึงคือฝั่งรถเก๋งนะครับมีทั้งเก่าและใหม่นะครับถ้าใครสนใจร้านผมตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับนะร้านผมติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมนะครับเส้นนี้นะครับขาขึ้นไปนี่ก็เป็นตัวอำตัวในอำเภอเมืองนครพนมนะครับนะขาลงไปบ้านผมก็เป็นอำเภอท่าพนมนะครับนะไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมร้านผมติดถนนใหญ่นะครับมาแวะมาคุยกันได้ครับผมนะมาแวะกินกับน้ำชากาแฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะคันนี้แอร์เย็นครับผมนะแอร์เย็นแอร์หนาว อ่ะเดี๋ยวผมทาทดสอบขับขี่กันบ้างครับผมคลัตช์อ่อน smooth เหยียบง่ายครับผมคันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ โอเคครับฐานเกียร์ดีนะฐานเกียร์ไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ ตีไฟครับผมไม่มีรถก็ไปครับ โอเคนะครับ อ่ะ นี่โอเคครับเครื่องอะไรพวกนี้ดีนะคันนี้เนี่ย ผมผมชอบตัวหนึ่งชอบตัว สองพันห้าร้อย มากกว่านะรอบมันจัดกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า นะอันนี้ส่วนตัวผมนะ คันนี้นี่โอเคครับขับดีนะขับดีขับนิ่งดี คือเอาไปเดินทางไกลอ่ะคือสบายนะครับนะบรรทุกนี่คือเรือๆเลยอีสุนะ อ่า โอเคครับอ่า โอเคครับผมมาเห็นไหมการขับขี่ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้งานได้ ขับได้ด้วยนะครับขับได้ดีนะครับคันนี้หากจะรถมือรถยนต์มือสองก็กดติดตามเพจ Facebook ร้านเก่งรถบ้านมาให้ด้วยนะครับผมนะหากคุณจะรถยนต์มือสองมีทั้งเก่าและใหม่นะครับผมนะ เลือกดูไปก่อนนะครับหากท่านใดสนใจรถกระบะราคาไม่ถึงแสนตอนนี้ผมมีนิสสันบิ๊กเอ็มตอนเดียวเข้ามาใหม่แล้วนะครับนะรอรับชมติดตามรีวิวเต็มได้ในเร็วๆนี้นะครับนะก่อนที่จะจากกันนะครับนะรบกวน เอฟ ซี ท่านนิดนึงนะครับนะ เอฟ ซี ท่านจังน้อยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับทางช่อง YouTube นายหมูกี้ด้วยนะครับนะแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวเพื่อจะได้ทำการรีวิวรถยนต์มือสองให้ท่านดูตลอดไปนะครับนะครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่เป็นกำลังใจในการคิดตลอดมาของผมนะครับครับ ขอบคุณครับผมรับชมมารับฟังครับผม ไปกลับบ้านกันมาเนี่ย น้ำมันใกล้จะหมดแล้วครับผมไม่มีน้องไปเติมน้ำมันก่อน ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆครับ โอเคหานเกียร์เข้าดีครับวันนี้